สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้มื้อนี้สินำเสนอเมนู น้ำยาขนมจีน ตามที่เฮาสัญญากันไว้ ว่ามาเบิงอุปกรณ์ที่เฮา เตรียมเครื่องอิหยังไว้ เม็ดเอียงตำเครื่องตำหยังตำกระโปกกระเป๊กกระโปกกระเป๊กตำมาเลย <laughs> ห่อนแห้ง โอ้เป็นตาเผ็ดเป็นตาเผ็ดเป็นตาแซ่บเป็นตานัวไม่ยังใส่ที่อันดับแรกไม่ยังใส่เกลือไว้แล้ว ใส่เกลือหยอดเกลือไปให้แน่แล้วเดี๋ยวเอามาใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ เครื่องที่เอาตำก็คือมีกระชายกับ บักพริกกระเทียม ข่าตะไคร้แล้วก็หอมแดงแล้วจ้ะ อย่างตำ ต้มแล้วก็มาตำใส่ เรียบร้อย โอ้น้ำแดงใจว่าไม่ยังตำแบบ ไม่ยังมากินแบบมึงซี่ตำกระโปกกระเป๊กกระโปกกระเป๊กเพราะเดี๋ยวมันได้ยำแต่ตำละเอียดหลายมันบ่ได้ยำ อันดับสองเขาต้องใส่อันนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะเนื้อปลานี่เนื้อปลานิ้นสามตัว ตำใส่กัน เอ้ยน้ำขุ่น นัวๆเลยจ้ะใส่ปลานิ้นลงไปเนาะจ้ะเนาะ ละเอียดเขาใส่ลงไปเลยค่ะ อันดับสามเขาต้องมาใส่อันนี้แล้วจ้ะ
แม่บอกว่า
น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ
ยัง
อุ้ยจ้า
อาชายาหนูก็เอื้อนทั้งเขาหมูหนูพ่อพิงกำแพงได้บ่
ได้ได้จ้ายังบอกเพื่อนแล้ว
เด็กขยะเต็มอยู่
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าจ้าไม่เห็นหวังจะเพียแล้ว
เออ
อันนั้นก็เบิดเบียร์เบิดงัดตักประแดกก็ซื้อกัน
ใส่ปลาแดกเพราะนี่แบบนี้เราเป็นอบตจ้ะเรามากวนกูมือกูเว้นล่ะจ้ะ เราไม่ได้นั่นดอกใส่ไปจักซีกับบวยนัวๆไปเลยนะจ้ะเนาะ
ประแดกเขียวจิละ
<laughs> มันมาแม่นะอย่าไปซ่าเราได้เราเป็นบ้าพ่อใหญ่เนี่ย <laughs> เออ พ่อใหญ่เว้นเราเป็นบ้าค้าหักได้จ้ะนั่น <laughs> เติมมีแถมมีแถม แนวมันนัวเนาะค่ะเนาะ เกลือแม่ยังใส่ไว้แล้วตั้งแต่ต้มน้ำต้มเครื่องไว้แม่ยังรักใส่เกลือไว้แล้ว ให้มันเดือดอีกจักหน่อยปุ๊บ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 ขึ้นแล้วเขาก็สีมาใส่เดี๋ยวปากเด้อแม่ยังจะสีใส่จะเครื่องโลอันเนี้ยมื้อเนี้ย ผู้กินเนื้อซี่หัวลกหัวหลอนเลยล่ะมื้อเนี้ย
แต่ข้างในยังไม่ไปไหนเลย
ว้าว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 เรียดเพื่อนพลานผ่านผ่านแล้ว เรียดผ่านแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเฮาฮู้ ปวดโพปวดโพ เฮ้ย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 แนวจวดแนวจวด จวดไปเลยค่ะจวดไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ โอ้ยนอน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  สิแสบสิแสบสินัว แนวแสบแนวนัว แนวสุดท้ายที่สิใส่เว้ยโปวดโพ ผักหอม ลูกโดด รุ่นตายว่าเอาเลี้ยงนะคะเพชรรุ่นเนี่ย คนน่ะใส่เรียบร้อยแล้วเขาก็ปิดแก๊สลงเลยค่ะ โอ้
ซิมไปล่ะ
ย เอาซีมแล้วซีมแล้วนัวแล้วผงชูรสเครื่องโล ค่ะ <laughs> มื้อนี้ เฮากับเบิดกันกันทำคลิปเพียงเท่านี้นะคะเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามแม่เอี้ยงเด้อจ้าในช่องยายหลานสายกินเด้อจ้าเด้อจ้า มื้อรุ่นสิมีเมนูใด ถ้าเบิ่งกันเด้อจ้า มื้อนี้ขอคำว่าสวัสดีค่ะ